ชอบ ช่องอะไรครับ ทำไมโทรศัพท์เยอะนะครับเนี่ย โอ้
บอยเองอย่าชวนช่างเก่งคุยบ่อย
ทำไมครับ
น็อตเหลือ
มันจะไม่เสร็จ งานอ่ะ
อีกข้างหนึ่งเนาะ
นี่ถ้าเองไม่นั่งอยู่ตรงนี้เดินไปไกลๆอ่ะ เสร็จแล้วข้างนี้ เชื่อพี่ดิ
ใส่นานแล้วไม่ล้างอะไรดีหรอก
ฮะ
ไม่ล้างอะไรดีแล้วใส่
ข้างนู้นนะ
นี่ตั้งแต่เช้าเพิ่งได้ข้างเดียว
เนี่ยเพราะเพราะไอ้บอยเสียวุฒิงานเข้าเลย
เป็นไร
พวกก็วิพากษ์วิจารณ์กันเรื่องซ่อมรถเนี่ย แต่งแต่รถรถไม่ซ่อม นนท์นนท์ก็ถ่ายเอาถ่ายเอาเลย
ไอ้ผมไม่เท่าไหร่แล้วไอ้สำคัญพี่เก่งเลยไปเย ไปเยลูกพี่ผม พูดเย ช่างเก่งพูดได้ถูกใจผมเลยเยอะเลยแหละผมเข้าไปดูอ่ะ
โอ้ เอฟ ซี กูเพียบเลย
<laughs>
นี่ตั้งแต่เช้าเพิ่งได้ข้างเดียวนะ
ทางเดียว
โอ้โห
อุ้ยเมื่อกี้ยัดกว่าจะเข้า
มันฟิตเลยเลยพี่ไม่ต้องตั้งเลย
พอแล้วพี่
คิดเลย
ทำข้างเดียวพอ
พอแล้ววันละข้าง
อืม
พรุ่งนี้ข้างเหรอ
โอ้พรุ่งนี้ข้างวันนี้ข้าง
สรุปแล้วไม่ต้องวิ่งงานหรอกให้พวกเขาวิ่งสามคันแล้วแหละ
ว่าธงยังไม่ได้รื้อเลย
อืม
ไปทงกับพรุ่งนี้หรือมัน มันไปเกี่ยวข้าวเหรอ
เกี่ยวข้าว เปลี่ยนซีลได้ป่ะนี่
กิน
ไหน นี่ซีลใหม่หรือซีลเก่านี่
กินกินเก่า
อันนี้ซีลเก่า
เดินไปเดินมาจะอยู่ฮีโน่
ฮีโน่
นี่ซีนใหม่
ฮีโน่มอเตอร์ อันนี้ซีลอะไร นี่ ซีลอะไร
ซีนกรุ๊ปซีนกรุ๊ป
ซีลกันน้ำมันวะ
เติมน้ำมันข้างในซีนกรุ๊ป
อันนั้นล่ะ
นะ
ซีลกันน้ำมันข้างนอก
อันนี้ซีน
กันจระบีอันนี้กันน้ำมัน
นอก ระเบิด
นี่มันก็ยังดีอยู่นะเนี่ย เปลี่ยนแล้วเหรอ เนี่ย เนี่ย มันรั่วเหรอ
พี่พี่ดูยังไงมันดี
โอ้ยมันไม่รวมนี่วะใครจัดอะไรวะ
เอ๊ะมันก็ยังดีอยู่นะ
ตอนเคาะมามันก็รวมกันเลยพี่
นี่
เช้า
เฮ้ยไม่ไม่รวมของพวกนี้เขารวมที่ไหนแล้ว
จับดูอะ ไหนพี่ เหยียบสิ อย่างนี้แหละ
เหรอ
ครับ
รวมงี้เลยตอนผมงานออกมา
ไม่ไม่ใช่
ใช่เหรอ ไม่ใช่
เบอร์เดียวกัน
ก็พี่ยังไม่เข้าบาร์นี่ไง เนี่ย
ก็มันเข้าแล้วนี่บาร์นอกนี่เนี่ยบาร์นอกอ่ะ
ไหนอ่ะ ไหนซีลเก่ามันไหนซีลเก่ามัน
นี่เก่ามันก็นี่ไง
เออ ก็ดูเบอร์หวะเบอร์เหมือนกันไหม ดูเบอร์สิ
เข้าง่ายแท้
ดูเบอร์สิบอย เบอร์อะไร
เบอร์อะไรนะ
ก็นู่นไง
วาย สองหนึ่งศูนย์ศูนย์
นี่เบอร์เดียวกัน
หืม
ไม่เดียวกันหรอกพี่ ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์สาม ใช่เบอร์เดียวกัน เอ
นี่
เบอร์เดียวกัน
นี่เขาดูตรงนี้เบอร์ นี่
แสดงเขาเปลี่ยนมา
สองสาม อี
นี่นี่เบอร์เดียวกันเนี่ยนี่เบอร์ดูเบอร์นี้พี่นี่ นี่ เนี่ย นี่
เหมือนกันไหม
เหมือนกันแล้วเนาะ
ไม่เหมือนหรอก
มันต้องทับเด้ทับขอบเด้เวลามันทับอ่ะเวลานับแปลนเนี้ยทับ มันจะทับหน้านี้หรือไง
ใช่ครับทำนะคุณนุ่น
ไม่บอยไม่เนี่ยศูนย์สองศูนย์สามสองศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สอง
อันนี้ใหม่ปะ
อืม
ฮะ
โอ้โหสิบล้อไม่อย่างนี้ดิ
เน้นเก่า
ก็ งานเก่า
สิบล้อมันฟิตนอกฟิตในเลยนะ
หนึ่งศูนย์สาม
โหลครับ
แบบเวลา
ครับ
สองศูนย์สาม
ครับ
อันนี้หนึ่งศูนย์สามตัวนี้
อืม
มีตัวหนึ่ง
น้ำมันมันจะออกนะอย่างเงี้ย
อยู่ร้านสุพินิจครับ
หนึ่งศูนย์สามกับอะไรเนี่ยมันคนละตัวกัน
อยู่สายโทร
อันนี้ใช่ตัวนี้ เกียงเราใส่ตัวนี้หรือเปล่า
เส้นละ
อันนี้เป็นตัวฝั่งโน้นหรือเปล่านอติโน
ไหนหนึ่งศูนย์สาม
อืม
นี่นี่เบอร์ตัวนี้
มันมีข้างขวาข้างซ้ายเปล่า
ห้าเจ็ดอืม
มีขวามีซ้ายเปล่า
ห้าหนึ่งเจ็ด
ใช่นะมั้ง
ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์สาม
ใช่ แต่ตัวนี้ที่ฉีกไปอ่ะ
มันก็ไม่มี
ทำเบรกอยู่ครับ
ก็ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์สาม
เหมือนกัน
ครับครับ
มันรวมอย่างนี้เลยพี่
นี่เหรอ
อืม
ผมใส่ไม่เห็นรวมเลย
ฮะ
ผมใส่นี่แบบฟิตนอกด้วย
ฮะ
ฟิตนอกแล้วก็กดแน่นเลยสิบล้อ
ที่ไหน บอก
เวลางัดกระจาย
พี่ลองดูดูคนละดูคนละข้างดิ
ไม่ได้ไม่ได้ใช้ของดี
เออ
อันนี้ก็เปลี่ยนมาแล้วไง เราก็ไป
อันนี้เปลี่ยนมาแล้ว
ดูตามเขาอะ
ก็ไปดูเบอร์ใหม่วะบอย
ไม่มีหรอกมั้ง
บอย ไปดูเบอร์ใหม่วะ
ไม่มันเท่ากันอันนี้แหละ
ฮะ
เบอร์มันเบอร์เดียวกัน
กาว ปกติไม่ทาหรอกกาว ปกติตรงเนี้ยมันจะต้องนูนขึ้นมา เวลามันกดอะเวลาเพลามันกด
อืม
หรือว่าเพลามันยื่น
นู่นเข้าอยู่นู่น
หรือว่าเพลาหน้านี้มันแบนลงไป
เบนไหมบอย
ถ้าแบนลงไปก็ใช่
เบนไหมมีนูนไหม
ร่องกดเด้
ถ้านูนถ้านูนขึ้นมาก็ใช่
มีไหม
มีร่องกด
เออนี่ใช่แล้ว
เออมีร่องอ๋อมีร่อง
อ๋อถูกแล้วครับถูกแล้วครับผมผิดเองครับ
อืม
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เป็นร่อง ร่องกดเข้าไปข้างใน
มีร่องกดนะ
เอออันนี้ถูกแล้ว
เพานี่แหละกดซีนเข้าไปใช่ไหม
เนี่ยนะอยู่ตั้งนานเนี่ยแทนที่เอาไปล้างไปแล้วไม่ล้างนั่งเล่นโทรศัพท์ แล้วก็ถ่ายคลิปให้เราวิพากษ์วิจารณ์ตะวุฒ
อะไร ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ
โอ้คลิปก็ยังไม่ได้ถ่ายเลยว่าแต่ผมอยู่นี่แหละ
ร้อนว่ะ
โดนอีก
โอ้ไปล้างร้อน นี่น้ำมันดีเซลนี่ นี่วาง
เอาไปล้าง
หาไปเองให้
เลยนี่เลยวางอาบเลย
โอ้ยไปล้างข้างๆหน่อย
ไม่ผมหาไปเอง
ไม่ต้องแปรงเอาผ้าเลย
ถอดเสื้อเองอ่ะ
ถอดเสื้อเลยเหรอ
อืม
เสื้อเดี๋ยวลูกพี่ก็เอาให้ใหม่หรอก
นี่เอา นี่
เดี๋ยวดำสวยๆจะรับเดี๋ยวเขาก็แจกเสื้อใหม่หรอกเข้าใจดีเท่าแกอะ
แจกอะไรใจดีที่ไหนเอ็งก็ว่าไปเอ็งรู้จักรถดำสวยๆตาลัดแล้ว เกียรติรู้จักไหม
ไม่รู้จักเลย
เขาว่านิสัยเป็นไงเขาว่าเขาดีไหมเหรอ เป็นคนอบอ้อมมาลี
เออป้านั่นก็อยากจะให้เขาทำ ไม่ยอมล้างยอมอะไรรอเขาเลย
ตัวเองเอาไปวางเองอ่ะเอาไปซ่อน เวลาเขาจะใส่ก็เห็นไหม โอ้
เต็มทนจริงนะเพาฮีโน่นี่
พอย้ำพระเบรกก็ไม่มาจับไม่เลยอ่ะ พอไปซื้อข้าวกลับมาก็ไม่จับเลยอ่ะกินข้าวเสร็จก็นั่งเล่นโทรศัพท์
เออ
ยังไม่ได้จับเลย
เรื่อง เรื่องกดโทรศัพท์นายกให้เลย
นั่นเห็นไหม
<laughs>
พี่ ชอบแย่
เอา
ป๊อกป๊อกก๊อกเฮ้ยกดถูกใจอยู่นั่นแหละ
ให้เขามา ให้ เอฟ ซี เข้ามาว่าเองมั่งก็ได้เขาไม่ว่าตะวุฒเยอะแล้ว
อืม
<laughs> พาพากันนินทาลูกพี่
ว่า ผมไม่ได้นินทาอะไรเลย มีแต่พี่เก่งเลยชอบแย่
พากันนินทาลูกพี่ ลูกพี่นอนอยู่ดีหัวร้อนเลย
จามไม่หยุดเลยนะ
คุณก็ออกมาบ้างนี่ลูกดำอ่ะคุณจะรู้สึกเหมือนผมค่าใช้จ่ายมันเยอะ
ใคร
ชีวุฒไง
ฮะ
ชีวุฒ
เป็นไร
ฮะ เอฟ ซี ไปเม้นว่าอะไรแล้วว่าอะไรแต่งแต่รถไม่ไม่ซ่อมบำรุงรถให้ลูกน้องหรืออะไรนี่แหละ
อืม
เราต้องเอาเรื่องจริงมาคุยสนุกดิ
อันนี้เปลี่ยนใหม่หรือเปล่าเพา
ไม่รู้เหมือนกันพี่
แต่อย่าไปคิดไปคิดมาก
แต่มันอยู่กับผมไม่เคยขาดนะ
โอ้
แรงแรง
โอ้แรงแท้ จานเหลิมพี่เหลิม
โอ้ไปราดน้ำมาไปของเปลี่ยนมาแล้วบ๊
นี่ คันไหนไงสำนีนะ
โอ้ตาย
อะไร
มีผู้หญิงไหนก็มาชอบหรอก
<laughs>
เกิน
โอ้ย
มีใครก็มาเองหรอก
ไงสำนีงามสำนี
บอบอบอ โอ้ยหลังวัดนี่ขี้ผ่านนาบาเป็นสิบเจ้าแล้ว
ขอขอเสนอภาพยนตร์เรื่องพอเธอบังของหนูพังหมดแล้ว ภาพยนตร์เรื่องใหม่พอเธอบังของหนูพังหมดแล้ว
นะระวังเปื้อนจาระบี
พี่เก่ง
เห็นไหมมีแต่จาระบีเลยเห็นไหมนี่
ล้อกันได้ดิ
เห็นบ่เห็นบ่ไป
กระดกกระดกเข้าไปกระดกกระดกกระดกระวังมันหนีบมือด้วยส่วนมากกันหนีบเล็บมันหมดอ่ะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยยัดเงี้ยแม่งหนีบนิ้วเลยแหละ
ไปเล่นที่อื่นไป ไป
โบ๊ะเข้าไปนี่ไหลเข้าไปฟลุ๊ปหนีบเรียบร้อย
จาระบีบอกว่าจาระบีบอกไปเล่นที่อื่นไหม
เรียกมันไปเรียกมันไปแล้วเรียกมันไปเลย
น่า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 
ตาเรียกมันไปเลยเรียกมันดิ
เล็บ มันร้องหา
ถูกไหมนะ ธรรมดาครับรถใช้งาน ซ่อมบำรุงบ้าง
ภาพยนตร์
ใครดื้อ
แขกเรื่องดังพ่อเธอบังของนุพังหมดแล้ว
ใครดื้อ
ตั้งแต่ออกมาไม่เคยทำแล้วมั้งนี่
ฮะ
ตั้งแต่ออกมาไม่เคยทำแล้วมั้งนี่
ไม่รู้เลย
แต่พี่พุทธขับทำหรือเปล่าไม่รู้
จะรู้ไหมหรอ
จากแล้วรถเองขับเองเนาะ
ตั้งแต่อยู่กับผมก็ไม่เคยทำแล้วนี่เพิ่งมาทำเองช่วงล่างเลย
เนี่ยเนี่ยเองทาสีเอาก็พอไม่ต้องใส่หรอกฝาข้อมาขอบโอ้
ฮะ
พ่นสีอะเปป๋องมือสีซ้อนแสงอะวิ่ง
อันนี้มันกระบอกอัดของพี่หรือเปล่าบอย
ไหน
นี่อันหนึ่งนี่
ของผมทั้งสองเลยพี่อันหนึ่ง
อืม
ใช่ไหม
ของไอ้นนท์อันใหม่นะ
พกอะไรอีกแยะ
ของไอ้นนท์อันหนึ่งไง
มีพกอะไรอีกแยะ
อยู่รถผมอยู่แล้ว
พกจอบพกเสียมนู่น
ดูว่าเชือกนี่ บอกให้หาอะไรมารัดอยู่อย่างนี้เหรอ
เอานี่แหละมาตรฐานนู่น
ค่าเที่ยวสำคัญพี่
ขโมยขโมยนี่พร้อมตัด ตัดทีเดียวก็หายแล้ว กรรไกรมาอันเดียวแหละตัดได้ทั้งสายไฟอ่ะ
สามเคนี่เออบี ทำช้าแม่สองพันแปด
พี่พี่ตินตอนนั้นจ่ายผมเท่าไหร่นะห้าพันบ่
หืม หืม
ห้าพันบ่
อะไร
แบตเนี่ย
เทิร์นห้าพัน
เธอมาให้ลูกเท่าไหร่สี่ร้อยบ่ นั่นน่ะเธอ
เฮ้ยท่อนี้ได้ไซส์ไหม
ใช่
เนี่ย
ใช่แล้ว
ออกไหม
ออก
ออกนี่ไงควันมันออกอยู่นี่
ถ้า
ควันออกทุกรูเลย
ครึ่งบนอ่ะ
ไม่ถ้าไม่ได้ใช้ก็ถอดไปใส่ซูเปอร์เกรด
ขอยนนท์เนาะ
ควันมันลอยผมดู
ฮะ
ขอยนนท์ไงยักษ์อ่ะ
กัญชา
ไหน
พี่ก็แบ่งเอาบ้างวะ
เลยเนาะ
มันท่อมันเยอะ
นั่นแหละมันหนักเนาะ
หนักท่อ
ตัดเอาของจะยากไปใส่เลย
แต่ลูกพี่ก็บอกว่า
เร็วเร็ว
ลูกพี่ก็บอกว่าบัวบัวทำดินด่วนนี่
เมื่อวานผมตั้งเบรกอยู่
ไปดึงรถเขียวเขาเหยียบของเขาล้มสอง
เน้นท่อเยอะ
เน้นท่อเยอะเหรอ
ตัว
ครับ
โอ
เก็บมาอยู่ประชาว่าแต่ผมจะเอามาให้อยู่
้
ถุงหนึ่ง เจ้าของเขาไม่รู้หรอก
โอ้ขาตรงนี้ไม่ต้องใส่หรอกขี้เร บางอันนู้นแล้ว ขานี่แหละทำฝาครอบหายนี่ ขาดออกเลย
เออลืมว่ะเมื่อกี้น่าจะตั้งเบรกก่อน ให้ใส่เพลาข้าง
เป็นไรเลย
ใส่ไปสิ มันก็หมุนแค่ดอกจอกเป็นไรไป เพราะเวลาเราไปตั้งเบรกทั่วไปเราก็ไม่ต้องไปถอดเพลาข้าง
อันนั้นน้ำมันอะไรพี่เก่งนะ
ฮะ
น้ำมันเครื่องใคร
ของผมนั่นแหละ
ใส่อะไร
ผมเราเปลี่ยนแค่นี้แหละ
อ๋อ
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยน้ำมันน้ำมันแห้งแล้ววิ่งมันนี่กี่รอบแล้วเนี่ยยังไม่เคยเติมน้ำมันเครื่อง
โอ้
วันนั้นว่าจะถ่ายน้ำมันไง รถมันวิ่งเข้ารั้วซะก่อนเลยไม่ได้ถ่ายฮะ
พี่เอาหัวไปไว้ไหนอ่ะ หัวมัน
หัวอะไร
หัวมัน
หัวมันแล้วหยิบหัวบล็อกไว้ทำไม แล้วมันหมุนไม่ไม่หมุนไปเลยอะ
คาเกียร์หรือเปล่า
รถนี่ก็ทนจริงๆเลย คนขับไม่ได้โหดเลยอะ
โหแต่จะคล้องเขาแล้วพี่
ทน ทน
เลย
ใช่โหดยิ่งรถนี่ตั้งแต่พี่วุฒิขับแล้ว
โอ้
สุดยอดเลย
บอกว่ารุมเมื่อก่อนนี่
ทนจริงๆเลย
รุมแบบเหมือนตัวเองพี่ไม่ยอมแล้ว
ไอ้คันนี้ใช่ไหมที่ว่าไปโดนอยู่สารคามเมื่อก่อน
คัน
หืม
ที่ว่าก่อนเปลี่ยนสีอ่ะใช่ป่ะ
นี้เลย ฮะ ไม่ใช่อันนั้นฟูโซ่
ฟูโซ่
เออนั่นฟูโซ่
ฟูโซ่โดนโดน
โดนตำรวจจับอ่ะ
โดน ผู้ผู้ว่าเขาตำรวจจับ
ถ่ายรูป โดดว่าถ่ายรูปอ่ะคิดดูอ่ะดังไม่ดังอ่ะ